จะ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 ถึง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 
เพลงอะไร ขอเป็นพระเอกเหรอ
ผมขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออหากเธอหัวใจยังว่าง
เอาเพลงนี้แบบเพลงลอยนอนได้เลยเนี่ย
คอย ให้ใจ
โอเค โอเค
ฉันเอาทุกอย่าง
อุ้ยร้องได้ด้วย
ไม่สืบแล้ว เฮ้ย
เพลงอะไร
ไม่สืบแล้วของ
ขอ
ของ
ออฟ
ขอเออ
ใคร
ขอเป็นตัวเอก
ขอเป็น
ไม่
เป็น
พระเอก
ถูกเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้
พระเอก
อ่ะต่อมา
ไงคุณบอย
ขอเป็นพระเอกในของอ๊อฟ
ของอ๊อฟครับ
ขอเออ้
เย
รู้แล้ว
เขาจะ
พี่บอยทำเหมือนเล่ๆนะ
เออไม่ใช่
อย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาแล้ว
ขอ ขอเลย